อุ้ย ดูสิครับโคลนลึกมากเลยตรงนั้นนะ <laughs> โอ้ยสุดยอด ลูกเพ่ทำอะไรผมดูลูกเพ่ <laughs> รถไมคโครเล่นสไลเดอร์ครับ <laughs> สวัสดีครับผมสวัสดี ทุกคนทุกท่านนะครับอยู่กับผมเช่นเคยนะครับช่างนังออนทัวร์ครับ วันนี้ก็จะพาท่านผู้ชมมาดู รถขุดอีกเช่นเคยนะครับก็ไม่มีอะไรมากมายครับ พามาดูตอนเจ้ายักษ์เขียวมันเล่นโคลนด้านล่างฮะ นี่ครับความลึก6 เมตรครับ นี่ฮะ มาปัดลิงโคลนด้านล่างครับให้มันเสมอนะฮะ จะได้เท footing ครับ ได้ตอกเสาเข็มแล้วก็เท footing นะฮะใน ฝายน้ำล้นแห่งนี้นะฮะ นี่ตอนนี้ก็ ลงมาเคลียร์ด้านล่างก่อนครับ มาปรับ พื้นที่ให้เสมอครับ เพื่อจะได้ไมคโครเล็กลงมาปักเข็มหรือว่า จะมาเคลียร์ footing นะฮะ เท footing นะ อะไรประมาณนี้แหละครับ คือเขาจะทำตัวนี้คือจะทำฝายชะลอน้ำนะฮะ ก็จะใช้รถขุด SK 200รุ่น10 SM ครับตัวใหม่ล่าสุดนะฮะ ตัวนี้เพิ่งได้1,000 กว่าชั่วโมงครับคันนี้เนี่ย รอชมช็อตเด็ดตอนขึ้นครับท่านผู้ชมนี่ คอยดูว่าทางขึ้นนะ มันชันด้วยแล้วก็มี ขี้ตมอย่างนี้เนี่ย ไม่อยากจะคิดครับ มันแน่นอนนะ เราชมได้เลยนะฮะ เดี๋ยวตอนนี้ก็ชมคร่าวๆด้านล่างไปก่อนครับ คันนี้ถือว่าใหม่ล่าสุดครับ แต่เขาว่า ปี 2565 เนี่ยจะเป็น อีกหนึ่งตัวครับตัวใหม่อะ เป็น SM ตัวใหม่หนึ่งตัวครับ จะเพิ่มออปชั่นอีกหนึ่งอย่างให้นะฮะ ต้องไปติดตามชมครับว่าเขาจะเพิ่มอะไรให้อีกหนึ่งอย่างครับ น้องใหม่น้องใหม่ครับตอนนี้ สียังกิ๊กอยู่เลยนะฮะ โอ้ปักจะเสร็จแล้วฮะเหลือนิดเดียวนะฮะ เหลือตรงที่ไมโครยืนครับแล้วก็เสร็จแล้วจะขึ้นไปข้างบนฮะ จะขึ้นไหวหรือเปล่า แท็กลื่นด้วยครับติดโคลน มาชมภาพมุมสูงกันบ้างครับ มาลุ้นครับตอนขึ้นนะครับรอลุ้นครับ ว่าจะไหวหรือเปล่า ได้ยินข่าวว่าซูเปอร์เทนนั้น ตัวเดินมันแรงครับ จะแรงแค่ไหนจะดูว่าจะสู้ลื่นได้หรือเปล่า ดูครับเอียงมากครับ45องศา ข้อเสียก็คือไม่เอาน้ำหมดก่อนแต่ที่แรกครับ ทางชันมากครับทางขึ้นนะ ไม่ไหวไหวหรือเปล่า ไม่น่าไหวครับตูดจิ้มโคลนแล้วครับตูดจิ้มโคลนแล้ว ลูกพี่นั่งดูอยู่ฝั่งนู้นครับลูกพี่เนี่ย ชันมากครับ แล้วก็เขี่ยทางกันครับแต่งทางใหม่ครับ อ้าวรอบที่สี่ครับรอบที่สี่เอ้ยรอบที่สามครับ รอบที่สามครับ ไหวหรือเปล่า อุ้ย ดูสิครับโคลนลึกมากเลยตรงนั้นนะ <laughs> โอ้ยสุดยอด ลูกเพ่ทำอะไรผมดูลูกเพ่ <laughs> รถไมคโครเล่นสไลเดอร์ครับ <laughs> เอาดีแล้วพี่เอาดีนะครับ อย่าให้ต้องใช้ตัวช่วยนะครับลูกเพ่ ตัวเล็กยังซ่อมไม่เสร็จเลยฮะ140ยังซ่อมไม่เสร็จเลยฮะ ไม่มีเรามาช่วยนะลูกเพ่ ทางขึ้นลูกเพ่ชันจัดเลยครับ ชัน อ้าวรอบที่สี่อะ ตูดจิ้มดินเลยครับตูดจิ้มดินแล้ว ทำใจรถใหม่ถ้ามาทำงานนี้ก็จะเลอะ หน่อยครับ โอ้เดินเดินไปลูกพี่ โอ้ขึ้นได้แล้วครับ โอ้ยสุดยอด เจ๋วมากครับ จะตูดเลอะเอ้ยตูดแต่ตูดเลอะไปนิดหนึ่งครับ แล้วก็จะทำทางลงมาครับมาเก็บตรงข้างล่างนิดหนึ่งครับนี่ โอ้ ถือว่าพี่แกใจถึงมากครับเด็ดเดี่ยวมากตัดสินใจเนี่ย โอ้โหเป็นผมไม่กล้าลงครับ ลงแล้วกลัวขึ้นไม่ได้นะเรื่องของเรื่องเนี่ย เห็นขี้ต้มอย่างนี้เนี่ย โอ้แขนเกือบถึง โอ้ลูกพี่ยืนสั่งแล้ว สั่งได้หรือเปล่า เดินไปอีกครับ เดินไปอีกครับ โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยนะครับ สวัสดีครับ